ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่ครับผม พบกับเชฟหนุ่มนำโชคแนวทางฮานอยวันนี้นะครับผม สูตรมัดรวมสี่น้อยนะครับผม ก่อนจะไปชมของแนวทางของวันที่สี่เดือนสิบปีหกห้าเราจะไปสรุปผลของวันที่สี่แล้วฟังอ่า อ่า ผู้ที่สนับสนุนช่องเชฟหนุ่มเนาะก็สำหรับเหมือนเดิมครับเอา สำหรับสมาชิกใหม่ที่เข้ามาครับยังไม่มีที่ลงทุนหรือเสี่ยงโชค รอบเฉพาะกิจพิเศษปกติ วี ไอ พี ของฮานอยนะครับก็เชฟหนุ่มก็แปะลิงก์ไว้ให้แล้วครับผมเข้าไปรับชมได้และสอบถามแอดไลน์สอบถามครับบริการรวดเร็วทันใจกับทรัพย์ร่ำรวยนะครับผม ก็ลองเข้าไปดูนะครับ โอเคครับแล้วก็มาสรุปผลของวันที่ แปดนะครับผมเอ้ยไม่ใช่ <laughs> แหมวันที่สามนะครับผม วันที่สามเชฟหนุ่มให้เด่นที่ หนึ่ง สี่ หก แปด รอบเฉพาะกิจออกเก้า สี่ แปดกับห้า เก้า ห้า เก้าไม่เข้านะครับส่วนสี่ แปด มาตรงๆนะครับสี่ แปด เชฟหนุ่มให้ดูดิอันนี้แปด สี่ หนึ่งอันนี้ สี่ แปด เก้า สี่ แปดจากหนึ่งมาเป็นเก้าเนาะ อันนี้ก็สี่ เจ็ด แปด อันนี้ก็เก้า สี่ แปดวนอยู่ตรงเนี้ยไม่แหม ส่วนห้า เก้ามาเข้าตรงนี้เอ้ยเข้าเนี่ยมาเข้าตรงนี้นะครับชุดนี้ หนึ่ง ห้า เก้ามาเข้าห้า เก้า แต่มีคนตามอยู่ ส่วนรอบอ่าพิเศษออกสาม เจ็ด ศูนย์กับเจ็ด สามอันนี้ของจริงครับตายสนิท ยกลัง ส่วน อ่าปกติออกหนึ่ง หก เก้า กับสอง หก สอง หก หก สองเชฟหนุ่มไม่มีนะครับ ไม่มีหก สอง สอง หกหรือมีแต่หนึ่ง หกเนาะ ส่วนหนึ่งเอ้ยหนึ่ง หก เก้าก็เข้าหก เก้าตัวเน้นตรงๆเต็มๆนะครับผมหก เก้า หนึ่ง หก เก้าตัวนี้หก เก้า สามดูมันเฉี่ยวสามตัวตลอดเลยนะเชฟหนุ่มนะ มันจับไม่เข้าหลายวันแล้วเนี่ยเดี๋ยววันนี้จะแก้ตัวใหม่ ส่วนรอบอ่า วี ไอ พี ออกสาม สอง สี่ สี่ สอง สอง สี่เชฟหนุ่มไม่มีนะเชฟหนุ่มเอาลงตามสูตรมีแต่หนึ่ง สี่ ก็ตายครับเข้าสี่ตัวเดียวอันนี้ก็ตายครับ เข้าหนึ่ง สอง สามชุดเข้าตัวเด่นตัวเน้น ก็โอเคก็ถือว่าวิ่งลูกที่หกมาครับ มาแปดมาไหมวันนี้แปดมา หกมาสี่มาหนึ่งมีไหมมีมามาอยู่ข้างหน้าวิ่งลูดหนึ่ง ก็ถือว่าตัวเด่นยังมาหมดนะครับมาวันนี้ครับวันที่ สี่กันเลยครับไม่เป็นการเสียเวลา อันนี้สำหรับ ลายที่สั่งน้ำพริกนะครับหรือว่า เอายังไงเอาเดี๋ยวจะเปิดให้อีกหนึ่งวันนะครับผมวันนี้ใครดูคลิปมาตั้งแต่ต้นก็แอดไลน์มาได้ครับไลน์นี้เลยครับสั่งน้ำพริกด้วยหรือว่าจะเข้ากลุ่มเดี๋ยวเชฟหนุ่มจะดึงเข้าอีกนะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับในกลุ่มคือไม่ได้ฟันธงให้ตัวเด็ดหรือยังไงคือเปิดมาคุยกันแลกแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในกลุ่มแล้วบางทีก็อาจจะมี พี่ๆบางคนมีแนวทางดีๆก็มาแนะนำกันในกลุ่มนะครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งเข้ามาไม่ได้เจาะจงว่าให้ตัวเด่นนะครับ มาเปิดมาพูดคุยกันในกลุ่ม เอฟ ซี สมาชิกพูดคุยกันสนุกสนานเฮฮาครับผม วันนี้รับอีกหนึ่งวันครับใครอยากเข้าเข้าแอดมาเลยครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้าครับวันนี้ โอเคครับมาครับตัวเด่นวันนี้เด่นที่ สอง สาม หก แล้วก็เจ็ด วิ่งลูดวันนี้ วิ่งลูดที่เจ็ดตัวเดียวเลยนะครับย้ำว่าวันนี้เชฟหนุ่มคำนวณแล้วเด่นบวกเจ็ดตัวเดียวครับ ตัวอื่นติดลบหมดครับ สำหรับคู่ละเด่นละหนึ่งชุดเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกัน เชฟหนุ่มขอปรับกล้องแป๊บนึง เด่นละหนึ่งชุดทำไมมันไม่สว่างเนาะ โอเค เด่นละหนึ่งชุดของเราก็คือสองก็จะเป็น สองสี่มันมาแล้วก็เอามาอีกได้สองสี่เอ้า สองห้า สองหก แล้วก็ สองเจ็ดนะครับ ส่วนสามก็จะเป็นสามห้า สามหก สามเจ็ด แล้วก็สามแปดนะครับ ส่วนหกยังไงดีเนี่ยหกมาสองสามวันติดแล้วเอาตามสูตรไปเนาะ เอาตามสูตรเลยนะครับผม หก แปด หกเก้า หกศูนย์ แล้วก็หกหนึ่งนะครับ เจ็ดก็จะเป็น เจ็ดเก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ดหนึ่ง แล้วก็เจ็ด สี่นะครับผม วันนี้แล้วก็ชุดเบิ้ลก็จะเป็นสองสอง อาโอเควันนี้เมื่อไม่เบิ้ลมาหลายวันแล้ววันนี้ไม่แน่นะครับผมวันนี้ย้ำว่าไม่แน่สามสาม หกหก แล้วก็เจ็ดเจ็ดมีเปอร์เซ็นต์เบิ้ลสูงครับไม่เบิ้ลมาหลายวันแล้ว อ่าครับนี่ครับชุดปัญหาของเรามันอยู่ตรงนี้ทำยังไงจะให้แตกดี เฉียวไปเฉียวมาหลายวันมากแล้ว วันนี้ขอจัดมันเลย ที่ เอาเจ็ดก่อนเลยเจ็ด หก สามมา หก เก้า เอาหกเก้าอะไรดีหกเก้าห้าไปเลยนะ เอา สาม สามห้า สามอะไรดีสามห้าสามหกสามเจ็ด ขอเป็น สาม สามเจ็ดอะไรดีเนาะพี่น้องสามห้าเจ็ดไปเลยเนาะสามห้าเจ็ด เอา แล้วก็จัดไปอีกหนึ่งชุด ที่ มันจะมา เจ็ดสองสองเจ็ด เอาเป็น เอาตัวเด่นมาใส่กันดีกว่าเนาะ หกสามสองไหมอ่ะลองดู หกสามสอง นี่ครับวันนี้ลองจับให้ละลองดู ชุดเด่นละหนึ่งชุดก็จะมีวิ่งลูดที่เจ็ดตัวเดียวครับวันนี้ สองเจ็ด สามเจ็ด หกหนึ่ง แล้วก็เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด สามห้าเจ็ด ไปครับผม น่าจะปังนะวันนี้ขอให้ปังๆคู่เบิ้ลคู่เบิ้ล เจ็ดเจ็ด วันนี้ มีสิทธิ์เบิ้ลเปอร์เซ็นต์เบิ้ลสูงมาก ใครจะลูดเบิ้ลไว้ก็ได้นะครับวันนี้เปอร์เซ็นต์เบิ้ลสูงมาก เมื่อวานนี้ไม่มีทั้งเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังมีไม่มีเบิ้ลเลยเมื่อวานไม่มีเบิ้ลเนาะ วันนี้ไม่แน่มันอาจจะเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังหาม ประมาณนี้ครับวันนี้เพราะว่ามันทิ้งห่างมา อ่า กี่วันสองวันแล้วมั้งไม่เบิ้ลเนี่ย เดี๋ยวดูกันนะกี่วันเดี๋ยวผมจะได้ได้ได้ฟันถูกเลย เบอร์วานก่อนเบิ้ลไหมไม่ ไม่เบิ้ลมาสองวัน สามวันแล้วไม่เบิ้ล สาม สามวันครับเบิ้ลครั้งสุดท้ายคือศูนย์ศูนย์เนาะ ก็ ครับ ดูแคปไว้ดูนะครับใครสำหรับใครที่ อยากเอาไว้ดูกัน สำหรับน้ำพริกก็ยังสั่งได้ วันนี้เมื่อวานก็ส่งไปหลายชุดแล้วก็ขอบคุณพี่ ในทีมงานเชฟหนุ่มนำโชคในช่องนะครับที่ สุภรัตน์เนาะสุภรัตน์ ก็ สั่งน้ำพริกแล้วก็ร่วมบริจาคทำโรงทานกับเชฟหนุ่มนำโชคเนาะก็ขอบคุณพี่สาวใจดีมากๆทางภูเก็ตนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็คงฝากไว้เพียงแค่นี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆปังๆก็อย่าลืมนะครับสำหรับท่านใดที่ไม่มีที่ลงทุนหรือเสี่ยงโชคก็ฝากไว้ที่บ้านซับร่ำรวยนะครับผมเข้าไปที่เชฟหนุ่มแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมโอเคครับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงๆปังๆพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ